ไฟเยอร์เป็นโปเกมอนประเภทไฟและบิน วิหกแห่งเปลวเพลิง ผู้เร่าร้อน มีขนสีส้มทองที่กำเนิดมาจากเปลวไฟ แน่นอนว่ามันมีความสามารถในการควบคุมเปลวไฟ และพลังงานความร้อนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเพียงแค่ขยับปีกก็สามารถสร้างลูกไฟขนาดยักษ์ได้ ในยามบาดเจ็บหรืออ่อนเพลีย มันจะทำการแช่ตัวลงไปในบ่อลาวา เพื่อฟื้นฟูพลังงานให้กับตนเอง โดยว่ากันว่ามันเป็นโปเกมอนที่ควบคุมความอบอุ่นให้กับเขตคันโตในฤดูใบไม้ผลิ ฟรีเซอร์เป็นโปเกมอนประเภทน้ำแข็งและต่อสู้ที่มีขนาดใหญ่ ตัวมันประกอบไปด้วยขนนกสีฟ้า และมีขนปีกขนาดใหญ่ที่ทำมาจากน้ำแข็ง ความสามารถของมันก็ตรงตัวเลย ก็คือการควบคุมความเย็น และสามารถแช่แข็งทุกอย่างตรงหน้าด้วยอุณหภูมิระดับ 0 องศาสมบูรณ์ และพายุหิมะขนาดใหญ่ได้ ทันเดอร์เป็นโปเกมอนประเภทไฟฟ้าต่อสู้มีความสามารถในการควบคุมและปล่อยกระแสไฟฟ้าได้โดยการกระพือปีก ซึ่งจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ และแน่นอนว่าทันเดอร์ก็มีความสามารถในการเรียกพายุฝนได้ โดยไม่ต้องกระพือปีกเลยแม้แต่น้อย และยังสามารถบินด้วยความเร็วสูงท่ามกลางพายุจนเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าในบริเวณนั้นได้ ถึงกับมีคำกล่าวในเขตคันโตว่าถ้าฝนตกให้อยู่แต่ในที่ร่มเท่านั้น เพราะถ้าอยู่ที่แจ้งอาจจะโดนกระแสไฟฟ้าจากทันเดอร์ทำอันตรายได้นั่นเอง มิวเป็นสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งในโลกโปเกมอน มิวเป็นโปเกมอนในตำนานธาตุพลังจิต ตัวสีชมพู ตัวเล็ก ร่างคล้ายแมว การปรากฏตัวของมิวจึงกลายเป็นทั้งข่าวลือและตำนาน ว่ากันว่ามิวมี DNA ของโปเกมอนทุกชนิดอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์ในเกมมองมิวเป็นบรรพบุรุษหนึ่งเดียวของโปเกมอนตัวอื่น มิวทูเป็นโปเกมอนที่ถูกดร.ฟูจิทดลองทางวิทยาศาสตร์ โดยการโคลนจากเชื้อของมิวและนำมาตัดต่อพันธุกรรมจนกลายเป็นมิวทู มิวทูได้เติบโตขึ้นมาจนสามารถออกจากหลอดทดลองมาได้ มิวทูเป็นโปเกมอนพลังจิตที่แข็งแกร่งที่สุด มีร่างเมกา2ร่างคือเมกามิวทูเอ็กซ์และเมกามิวทูวาย โฮโอเป็นโปเกมอนในตำนาน ร่างเหมือนนกขนสีแดงทอง และหางสีเหลืองทอง โฮโอมีความสามารถเกี่ยวกับการชุบชีวิต ซาโตชิออกเดินทางวันแรก เขาได้เห็นโอโฮบินผ่านสายรุ้ง ซาโตชิเล่าให้ด็อกเตอร์โอกิโดฟัง แต่ด็อกเตอร์ก็ไม่เชื่อ จึงเป็นโปเกมอนลึกลับที่ค้างคาใจซาโตชิเรื่อยมา ลูเกียเป็นโปเกมอนตำนานประเภทพลังจิตและบิน ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทร ลูเกียสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ดั่งใจ สร้างฝนก็ได้ ทำให้เกิดพายุก็ได้ สร้างสายลมก็ได้อีกด้วย สามเทพในตำนานที่เกิดจากโอโฮได้ชุบชีวิตอีวีทั้ง3จนทำให้เกิดไรโคประเภทสายฟ้า เอนเตอร์ประเภทไฟ ซุยคุยประเภทน้ำ ทั้ง3ตัวถือว่าเป็นโปเกมอนในตำนานที่พบเจอได้ยากมากๆ นานๆถึงจะเจอ แต่ล่าสุดซุยคุยโดนโกจับไปซะแล้ว อ้าว ไหนเป็นงี้ หมดกันตำนาน เซเลบีโปเกมอนในตำนานประเภทพลังจิตและหญ้า เป็นโปเกมอนที่มาจากอนาคต สันนิษฐานกันว่าตราบใดที่เซเลบีปรากฏตัวก็แสดงว่ามีอนาคตอันสดใสรอพวกเราอยู่ ตำนานโปเกมอนดึกดำบรรพ์ทั้ง 3 กาดอน ประเภทดินและไฟ ไคโอกาประเภทน้ำ โดยทั้งสองต่อสู้กันเป็นเวลายาวนานเพื่อแย่งชิงพื้นที่ กราดอนมีความสามารถทำให้เกิดความแห้งแล้งหรือแดดที่จ้าได้ต้องการเพิ่มพื้นดินโดยการทำให้น้ำแห้งแล้ง ไคโอกามีความสามารถทำให้เกิดพายุฝนต้องการเพิ่มพื้นที่น้ำทะเลให้เยอะขึ้น โดยทั้งสองต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร แต่ก็ต้องมีเรโคซ่าโปเกมอนตำนานที่มีความสามารถทำให้อากาศแจ่มใสต่อต้านสภาพอากาศได้แต่ได้เข้ามาห้ามศึกนี้และไล่กาดอนและไคโอกากลับไปใต้พื้นดินพร้อมหลับไหลอีกครั้ง กราดอนมีร่างสองร่างคือร่างต้นกำเนิดที่จะดูแข็งแกร่งกว่าร่างปกติและกาดอนร่างปกติ ไคโอกาก็มีสองร่างเหมือนกันไคโอการ่างต้นกำเนิด และไคโอการ่างปกติ เรควอซ่าอสุรกายแห่งท้องฟ้าเป็นโปเกมอนตำนานประเภทมังกรและบินเรโคซ่าโดยปกติเขาจะอาศัยอยู่บนชั้นโอโซนเรโคซ่าสามารถทำให้กาดอนและไคโอกาสงบลงได้ซึ่งในบรรดาโปเกมอนดึกดำบรรพ์ทั้ง3เรโคซ่ามีความเป็นผู้นำและสงบนิ่งที่สุด เรโคซ่ามีเสียงคำรามที่สามารถยับยั้งกาดอนและไคโอกาสงบลงได้เรโคซ่ามีความสามารถในการใช้การโจมตีธาตุต่างๆที่มีประสิทธิภาพจากปากของเขาอีกทั้งยังมีความสามารถเฉพาะตัวคือสามารถลบล้างผลของสภาพอากาศได้เรโคซ่าคือผู้ปกครองท้องฟ้าเราเห็นได้จากที่ดีออกซิกโปเกมอนต่างดาวที่มาเยือนโลกแต่เรโคซ่าได้ทำการต่อสู้เพราะคิดว่าเป็นผู้บุกรุก เรโคซ่ามีสองร่างคือเรโคซ่าร่างปกติ และเมกาเรโคซ่า จิราชิเป็นโปเกมอนประเภทโลหะและพลังจิตอาศัยอยู่ในถ้ำของหุบเขาโดยจะหลับไหลอยู่เป็นเวลา 1,000 ปีแต่จะมีแค่ 7 วันเท่านั้นที่ตื่นขึ้นมาก็คือระยะเวลาที่ดาวหางมิเลเนียมโคจรใกล้เข้าโลกซึ่งกินเวลา 7 วันโดยจิราชิมีดวงตาที่เรียกว่าดวงตาที่แท้จริงอยู่ตรงท้องของเขาโดยเมื่อน้องตื่นขึ้นจะทำการเปิดดวงตาที่แท้จริงและพลังจากดาวหางมิเลเนียมอันมหาศาลและหลังจากนั้นก็จะหลับต่อไปอีก1,000 ปีในถ้ำหุบเขาจิราชิมีความสามารถในการประทานพรและมีความสามารถเฉพาะตัวคือเคลื่อนย้ายพริบตาที่เคลื่อนย้ายทุกสิ่งให้จากไปที่หนึ่งยังไปอีกที่หนึ่งได้ ดีออกซิกผู้มาเยือนจากต่างดาวประเภทพลังจิตดีออกซิกเกิดจากไวรัสที่อยู่ในอุกกาบาตหล่นตกเข้ามาในโลกซึ่งก็เรียกว่าเป็นโปเกมอนจากต่างดาวดีออกซิกมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างของตนให้เหมาะกับสถานการณ์ในการต่อสู้ได้ดีออกซิกร่างปกติ ดีออกซิกร่างโจมตีดีออกซิกร่างป้องกันดีออกซิกร่างความเร็ว ดีออกซิกสามารถงอกส่วนของร่างกายได้ใหม่ที่อาจมีการสูญหายในระหว่างการต่อสู้กับที่คริสตัลบนหน้าอกยังสมบูรณ์อยู่ดีออกซิกใช้เวลา 4 ปีในการงอกใหม่ทั้งหมดทั้งร่างกายหลังจากตนเองที่ถูกเรคูซ่าเผาร่างกายไหม้จนหมดเหลือแต่คริสตัล ลาทิโอสและลาทิอาร์ตโปเกมอนมายาสองพี่น้อง ชนิดมังกรพลังจิต ทั้งสองสามารถล่องลอยอยู่ในอากาศ บินด้วยความเร็วได้ เป็นโปเกมอนตำนานที่หายากเช่นกัน ทั้งสองมีร่างเมกาอีกด้วยนะ เมกาลาทิโอส เมกาลาทิอาร์ต เรจิร็อกประเภทดิน เรจิไอประเภทน้ำแข็ง เรจิสตีลประเภทโลหะ เรจิกิกัสประเภทปกติ เรจิกิกัสตัวนี้คือผู้ปกครองภูเขาและได้สร้างลูกน้องขึ้นมา 3 ตัวจากดินเหนียว น้ำแข็งและแมกมานั่นเอง ยูซีโปเกมอนแห่งความรู้ โปเกมอนที่ฉลาดที่สุด เป็นผู้สร้างองค์ความรู้ทั้งหมดในโลกโปเกมอน เอมริสโปเกมอนแห่งอารมณ์และจิตวิญญาณ อักนอม เทพแห่งความคิด ตัวทั้ง 3 เป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตนะครับ อาเซอุส เทพเจ้าโปเกมอนตัวแรก เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง เดียก้า โปเกมอนแห่งเวลา เดียก้ามีความสามารถในการควบคุมเวลาได้ ทั้งเร่งเวลาหรือชะลอเวลา หยุดเวลาก็ได้ครับ เดียก้าจะอาศัยอยู่ในมิติอื่น เลยไม่ค่อยมีรายละเอียดเกี่ยวกับเขามากนัก พันเกียร์โปเกมอนแห่งอวกาศมีความสามารถในการบิดเบี้ยวพื้นที่มิติเคลื่อนย้ายทุกสิ่งทุกอย่างในอวกาศผ่านทางประตูมิติได้ พูดง่ายๆก็คือ สามารถควบคุมพื้นที่มิติได้อย่างอิสระ จะอาศัยอยู่ในมิติตรงข้ามกับเดียก้าเลยไม่ค่อยมีรายละเอียดเกี่ยวกับมันมากนักเช่นกัน กิราติน่าโปเกมอนแห่งโลกคู่ขนานควบคุมมิติอื่นๆ นอกเหนือจากกาลเวลาอวกาศ อาศัยอยู่ในมิติคู่ขนาน โดยทุกสิ่งในโลกคู่ขนานจะสลับกับตรงข้ามกับโลกแห่งความเป็นจริง กิราติน่ามีสองร่างคือ ร่างดั้งเดิม กับร่างดัดแปลง ร่างดัดแปลงจะเป็นร่างที่ไม่ได้อยู่ในโลกคู่ขนาน ส่วนร่างดั้งเดิม ร่างจริงของมันอยู่ในโลกคู่ขนานนั่นเอง ฟีโอเน่และมาเนฟีโปเกมอนตำนานประเภทน้ำ ฮิตราสโปเกมอนประเภทไฟ โลหะ อาศัยอยู่ในถ้ำภูเขาไฟ โปเกมอนตัวแทนแห่งความฝันดีและความฝันร้าย เคเซเลีย โปเกมอนตัวแทนแห่งความฝันดี ประเภทพลังจิต ดาร์กไร โปเกมอนตัวแทนแห่งความฝันร้าย ประเภทความมืด เซมิน โปเกมอนประเภทหญ้า ซึ่งเขาจะมีสองร่างคือ ร่างบนพื้นดิน และร่างบนท้องฟ้าที่จะสามารถบินได้เมื่อเป็นร่างนี้ เรชิรัม โปเกมอนตำนานที่เผาผลาญโลกด้วยเปลวเพลิง จะช่วยคนที่สร้างโลกแห่งความจริง เซคอม โปเกมอนตำนานที่เผาผลาญโลกด้วยสายฟ้า จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคนที่สร้างโลกแห่งอุดมคติ คิวเรม โปเกมอนน้ำแข็งตำนานที่รอวีรบุรุษมาเติมเต็มร่างกายที่สูญไปด้วยความจริงและอุดมคติ โดยเขามีสองร่างคือ คิวเรมไวท์และคิวเรมแบ็ก สามเทพยักษ์ในตำนาน ทอเดลอส โวโทลอส แดนโดลอส พวกเขาทั้งสามมีร่างศักดิ์สิทธิ์ในตำนานอีกด้วย เครดิโอ โปเกมอนตำนานประเภทน้ำ ต่อสู้ มีร่างฟอร์มเน่าแน่ เมโลแอสตาประเภทพลังจิต ปกติมีร่างฟอร์มสเต็ปที่จะเป็นประเภทปกติต่อสู้ เกโนเซกประเภทแมลงโลหะ เป็นโปเกมอนแมลงโบราณที่ถูกแก๊งพลาสมาดัดแปลง ปืนใหญ่กลางหลังมีพลังงานสูงเป็นอย่างมาก โคบาลออน ประเภทโลหะต่อสู้ เทราคิออน ประเภทหินต่อสู้ วิดิชิออน ประเภทหญ้าต่อสู้ วิทินี่ ประเภทพลังจิตไฟ เป็นโปเกมอนที่นำพาซึ่งชัยชนะ ว่ากันว่าเทรนเนอร์ที่พาวิทินี่มาด้วย จะชนะการประลองทุกอย่าง เซอร์เนียน โปเกมอนแห่งชีวิต อาศัยอยู่ในป่าณภูมิภาคคาร์ลอส ว่ากันว่าสามารถแบ่งชีวิตที่เป็นนิรันดร์ให้ผู้อื่นได้ หลังจากหลับไหลอยู่ในร่างต้นไม้มานาน 1,000 ปี ก็ได้คืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เอเวลทอน โปเกมอนแห่งการทำลายล้าง ฉันก็แค่หมาเสือที่ผ่านทางมาเอง พี่เค ไม่ใช่ละคนละเรื่อง เอเวลทอน เป็นโปเกมอนตำนาน เมื่อปีกและขนหางสยายออกกว้าง แล้วเปล่งเป็นประกายสีแดง จะสูบพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิตต่างๆ DNC เป็นโปเกมอนประเภทหินและแฟรี่ ว่ากันว่าเป็นโปเกมอนที่สวยสุดในโลก มีร่างเมกาอีกด้วย เมกา DNC หูป้าเป็นโปเกมอนตำนาน สามารถใช้วงแหวนเรียกโปเกมอนต่างๆในตำนานออกมาได้ มี2ร่างคือ ร่างถูกผนึกที่จะเป็นตัวเล็ก และร่างปลดปล่อยที่จะเป็นร่างที่แท้จริง ก็คือจะเป็นตัวใหญ่ ซีการ์ดโปเกมอนลึกลับในตำนานที่เป็นผู้คุมกฎของป่า โดยเขามีร่างทั้งหมด4ร่างด้วยกันคือซีการ์ดเซล ซีการ์ด 50% ซีการ์ด 10% และซีการ์ด 100% ร่างที่แท้จริงของซีการ์ดมีพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลไม่สามารถวัดค่าพลังได้ มาเกียนาและโวเคเนียมสองคนนี้เป็นโปเกมอนที่ปรากฏตัวในโปเกมอนเดวีตอนโวเคเนียมกับจักรกลปริศนามาเกียนาโปเกมอนตำนานของ Gen 7 หรือภาคซันแอนด์มูนมีกี่ตัว เริ่ม ไทนูน ซิวาดี คาปูโคเคโค คาปูเทเทฟู คาปูบูลูลู คาปูเรฮิเร โซกาเลโอ โปเกมอนตำนาน ประเภทพลังจิต โลหะ มีรูปร่างคล้ายกับสิงโต ลูน่าอาร่า โปเกมอนประเภทพลังจิต ผี มีรูปร่างคล้ายกับค้างคาว โซกาเลโอ ตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ ลูน่าอาร่า ตัวแทนแห่งจันทรา เนคอสมา โปเกมอนต่างโลก มันสามารถรวมร่างบังคับโซกาเลโอ จนได้ร่างใหม่ได้อีกด้วย ลูนาอาร่าก็รวมร่างบังคับจนได้ร่างใหม่เช่นกัน อัลต้าเนคอสมาเป็นร่างเมื่อ 500 ปีก่อน ร่างกายเป็นเพียงภาชนะ ตัวตนที่แท้จริงคือวิญญาณประดิษฐ์ ร่างกายสีทอง สุดทรงพลัง โคตรเท่ไปเลย มาร์คชาโดโปเกมอนประเภทผี ต่อสู้ มันสามารถมุดเข้าไปในเงาของฝ่ายตรงข้าม แล้วเลียนแบบการเคลื่อนไหวหรือพลังได้ ระหว่างที่เลียนแบบมันจะแข็งแกร่งกว่าตัวจริงเสียอีก ซิลาโอล่าโปเกมอนในตำนาน ประเภทไฟฟ้า ปรากฏตัวครั้งแรกในโปเกมอนเดอะมูวี่เรื่องราวแห่งพ้องเหล่า เขาอาศัยอยู่ที่เมืองฟูระมานานแสนนานแล้ว แต่ก็ถูกมนุษย์คุกคามป่าจนเขาเกลียดมนุษย์เข้าเป็นอย่างมาก แต่พอเขาเจอกับซาโตชิ ความคิดที่เกลียดมนุษย์เขาก็ได้เปลี่ยนไป มนุษย์ไม่ได้ร้ายไปหมดทุกคนหรอก และเซลาล่าปรากฏตัวอีกทีหนึ่งในโปเกมอนซันแอนด์มูนซีซั่น 22 ตอนที่ 10 จะเป็นเซลาล่าอีกโลกหนึ่งที่โลกนั้นกำลังจะล่มสลายแล้ว ชาเซียนและชามาเชนตาโปเกมอนตำนานที่คอยช่วยเหลือเมืองกาล่ามาตั้งแต่อดีต เมื่อแบ็กไนท์ปรากฏกาย พวกเขาทั้งสองเลยต้องลุกขึ้นสู้กันอีกครั้ง มูเกนไดนาแต่ก่อนมันชื่อแบ็กไนท์แต่ประธานโรสแต่ตั้งชื่อมันใหม่ว่ามูเกนไดนามันสามารถทำให้โปเกมอนกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กได้ เพราะมันมีพลังทำให้โปเกมอนกลายเป็นร่างเป็นตัวใหญ่ ไม่จำกัดเลยครับ เหตุผลที่โปเกมอนตัวใหญ่ก็เพราะมันนี่แหละ มันมีสองร่างคือ ร่างปกติ และร่างเคียวไดแม็กที่ตัวร่างจะกลายเป็นมือขนาดใหญ่ ดาคุมะโปเกมอนประเภทต่อสู้ เมื่อมันฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพื่อขัดเกลาทักษะท่าต่อสู้ รูปร่างหลังวิวัฒนาการจะเปลี่ยนขึ้นอยู่กับท่าต่อสู้ที่ตนฝึกมา ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะวิวัฒนาการเป็นแบบไหน มี2แบบคือฮูลาโอสรูปแบบจู่โจมครั้งเดียว และฮูลาโอสรูปแบบโจมตีต่อเนื่องฮูลาโอสรูปแบบโจมตีครั้งเดียว เวลาใช้ร่างกิงกาเม็กก็จะเป็นร่างสีแดงขนาดใหญ่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ส่วนฮูลาโอสรูปแบบโจมตีต่อเนื่อง เวลาใช้กิงกาเม็กก็จะเป็นร่างสีน้ำเงินขนาดใหญ่ มีพลังการโจมตีรวดเร็วเพิ่มขึ้น ซารูทโปเกมอนตัวใหม่ประเภทความมืดหญ้า สร้างฝูงอาศัยอยู่ในป่าทึบ มีนิสัยก้าวร้าวมาก และเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในป่า แต่ความเป็นจริงในเดอะมูวี่เขาเลี้ยงเด็กมนุษย์จนเติบโต เขาปรากฏตัวครั้งแรกในโปเกมอนเดอะมูวี่โคโค่ โปเกมอนตำนานสายพันธุ์ใหม่เลจิเอเลคิประเภทไฟฟ้า เป็นก้อนพลังงานไฟฟ้า ว่ากันว่าหากถอดวงแหวนบนร่างกายออกแล้ว พลังที่เก็บซ่อนไว้ จะได้รับการปลดปล่อย เรจิรุราโก ประเภทมังกร มีบางทฤษฎีกล่าวว่ารูปร่างของแขนนั้น คือส่วนหัวของโปเกมอนมังกรในดึกดำบรรพ์แต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันแน่ชัด บัตเร็ก ประเภทพลังจิตและหญ้า เป็นโปเกมอนที่เต็มไปด้วยความรัก ผู้มีพลังแห่งการรักษา และความกรุณา ปกครองกาล่าเมื่อครั้งในอดีตแสนนานมาแล้ว เทพนกทั้งสามมีร่างใหม่อีกด้วย นั่นก็คือกาลาเลียนฟอร์ม ไฟเยอร์ที่ปกติจะเป็นนกไฟ แต่คราวนี้เป็นนกไฟสีแดง ฟรีเซอร์ปกติจะเป็นนกน้ำแข็ง ครั้งนี้เป็นนกผู้ดี ทันเดอร์ปกติจะเป็นนกสายฟ้า แต่ครั้งนี้เป็นนกสีส้มสายต่อสู้ที่ไม่สามารถบินได้ แต่กระโดดสูงและวิ่งเร็วได้ ทั้ง 3 ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังทะเลาะต่อสู้กันเป็นปกติ พบเจอนกทั้ง 3 นี้ได้เฉพาะที่เกาะ The Eye of Armor เท่านั้น